ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ช่วงเช้าๆตื่นใหม่ๆนะ ก็มาสวดมนต์ไหว้พระ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็ระลึกถึงข้อธรรมะ อันนี้นับว่าเป็นเรื่องดีมาก เนื่องจากว่าพวกเราตื่นใหม่ๆเนี่ย ความคิดฟุ้งซ่านก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกก็จะมีตัวที่มาแทนคือความง่วง นะอันนี้ก็ต้องหัดกัน เพราะว่าถ้ามานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นเนี่ย มันก็ดีอยู่แต่ว่าช่วงกลางวันพวกเราโดยทั่วไปเนี่ยจิตฟุ้งซ่านเยอะนะ นั่งสมาธิกว่าจะเข้าที่ก็น่นแหละจนได้เวลาเข้าห้องนอนนู่นแหละยังไม่ได้เข้าที่เลย ฉะนั้นการนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือว่าการพิจารณาข้อธรรมะเนี่ยตอนเช้าเนี่ยจะได้ผลดีมากเนื่องจากจิตมันไม่ฟุ้งซ่าน แต่ว่าพวกเราโดยทั่วไป เป็นพวกขี้เกียจโดยทั่วไปก็เลยเช้าเช้าเนี่ย พองัวเงียก็เลยไม่ค่อยตื่นนะอย่างนี้ ทำนองนี้ฉะนั้นท่านทั้งหลายกลับไปที่บ้านอย่าลืม นะ ก่อนที่จะไปทำงานแต่เดิมเนี่ยไปทำงานเวลานี้เวลานี้ก็กำหนดไว้ให้ลุกขึ้นเช้ากว่านั้นสักนิดหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงขึ้นมาเพื่อสวดมนต์ไหว้พระพิจารณาข้อธรรมะ ถ้าท่านใดยังไม่มีข้อธรรมะก็ฟังไว้ท่องไว้อันนี้จะดีมากนะพวกท่องหนังสือต่างๆนี่ปกติเขาจะลุกขึ้นมาท่องตอนเช้ามันจะจำได้ไว จำได้ดี ทีนี้ถ้ามีข้อธรรมะแล้วจะเดินจงกรมจะนั่งสมาธินี่ แค่สิบนาทียี่สิบนาทีก็จะได้ผลไวจิตจะสงบได้ไวพิจารณาอะไรก็เข้าใจได้ง่ายเพราะจิตมันไม่ฟุ้งซ่านนะครับแต่ถ้าจะมานั่งสมาธิตอนเย็นเนี่ย แหมถ้านั่งได้ก็เก่งเหมือนกันแต่คนโดยทั่วไปจิตมันฟุ้งซ่านตั้งแต่ช่วงกลางวัน พอช่วงเย็นมาเนี่ยโอ้โห นะ กว่าจะลงนี่ลำบากนะอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นช่วงเช้าๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการฝึกนะถ้าฝึกได้แล้วปฏิบัติเวลาไหนมันก็ได้ทั้งนั้น แต่ว่าถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยตอนเช้าเนี่ยจะดีมาก แต่อย่างที่ผมกล่าว พอเป็นเวลาที่ดีพวกเราก็ง่วงอีกแหละก็ไม่อยากลุกอีกปัญหาก็เลยวนไปวนมา ฉะนั้นไม่อยากลุกก็ต้องลุกนะ เพราะว่าถ้าต้องการให้มีสติสมาธิแล้วก็ต้องมาฝึกเอานะครับ ช่วงเช้าจะตอบปัญหาเพื่อ ให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจแล้วก็เลิกสงสัย นะแม้จะเลิกสงสัยได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็จะมีประโยชน์ต่อการปฏิบัติ เพราะว่าความลังเลสงสัยเนี่ยก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งของการปฏิบัตินะครับ ท่านนี้เขียนถามว่า ขออนุญาตถามอาจารย์ค่ะเวลานั่งสมาธิแล้วตึงจมูกมากเลยค่ะ นั่งได้ลำบากเหมือนเมื่อสิบกว่าปีก่อนเลยค่ะ คือเวลาไม่ได้นั่งสมาธิมานานแล้ว มานั่งจะไม่เป็นไร แต่ถ้านั่งสมาธิถี่จะตึงจมูกปฏิบัติต่อไม่ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เวลามาปฏิบัติปัญหาก็จะมีขึ้นมาเดี๋ยวก็มีนั่นมีนี่เดี๋ยวก็ตึงจมูกเดี๋ยวก็ปวดหลังเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่นะถ้าจะเอาปัญหามาพูดนี่มันไม่จบนะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาเราก็ปรับไปถ้ามันตึงจมูกแล้วมันนั่งไม่ได้ก็ขยับไปขยับมาหรือนั่งสบายๆก่อน นะ ปัญหาเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าให้เราไปเลิกปฏิบัติ นะ ปัญหามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ถ้านั่งสมาธิแล้วมันตึงจมูกมันลำบากมันนั่งไม่ได้ เราก็เดินจงกรมไปซะเดินจงกรมก่อนนะแล้วก็ไปนั่งสบายๆ ฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย เราปฏิบัติฝึกให้มีสติมีความรู้ตัว มันตึงจมูกเราก็รับรู้ว่ามันตึง มันนั่งไม่ค่อยได้ก็รับรู้ก่อนว่ามันนั่งไม่ค่อยได้แค่นี้ก็ถือว่ามีสติแล้วแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรก็ต้องใช้ปัญญา ในเมื่อมันยังนั่งไม่ได้ นะนั่งแล้วมันลำบากนักมันจะหายใจไม่ออกแล้วจะตายแล้วก็ต้องลุกขึ้นเดินให้มันสบายๆให้มันรู้ตัวมีสติ นะ ฉะนั้นปฏิบัติเบื้องต้นเนี่ยให้เน้นความรู้ เน้นความมีสติรู้ตัว ทำได้ก็ให้รู้ว่าทำได้ทำไม่ได้ก็ให้รู้ว่ายังทำไม่ได้แล้วทำยังไงจะ พอทำฝึกสติได้บ้างก็ทำไปก่อนนะ บางท่านอาจจะ ต้องการหรือว่า ทำอันใดอันหนึ่งเป็นพิเศษมันก็เลยยังมีปัญหาอยู่เช่นบางท่านนั่งปุ๊บก็ตั้งใจดูลมหายใจเลยอย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้ ถ้าไม่มีปัญหาก็ทำไปถ้ามีปัญหาก็ปรับปรับก่อนนะ การมีปัญญารู้จักปรับปรับร่างกายปรับกรรมฐานต่างๆเนี่ย ก็สำคัญเหมือนกัน นะสติสัมปชัญญะนี่ต้องใช้ด้วยกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านนี้ก็มีปัญหาก็ให้ทราบว่าเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องปรับไปนะ ปกติคือเบื้องต้นอย่าไปเน้นทำสมาธิอย่าไปเน้นทำให้มันได้นั่นได้นี่ ให้ฝึกให้มีความรู้ตัวเฉยๆให้มีความรู้นั่งก็รู้ว่านั่งทำยังไงมันจะรู้ว่านั่งทำไงจิตจะกลับมาที่ตัว นะ ไม่ต้องเพ่งจ้องไปลมหายใจก็ได้ยกมือขึ้นเอามือลงก็ได้นั่งสบายๆให้มันรู้นี่เท่านี้แหละ นะถ้ามันนั่งไม่ได้ก็ลุกขึ้นเดิน ซ้ายขวาซ้ายขวาทำความรู้ตัวเนี่ยฝึกบ่อยๆนะครับ อีกท่านหนึ่งเรียนอาจารย์ดิฉันขอเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับการนั่งสมาธิ กรุณาสอนการสังเกตตั้งแต่หัวจรดเท้าให้ละเอียดด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ นะถ้าจะเอาละเอียดมันก็เยอะนะ เอาเบื้องต้นก่อนก็คือทำยังไงก็ได้ให้จิตกลับมาอยู่กับกาย ให้จิตมารู้กายรู้ส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย วนไปวนมาในกายนะถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็ค่อยพิจารณาละเอียดต่อไป อย่างนั่งเนี่ย นั่ง ให้ทำความรู้ว่ากายมันนั่ง นะหัวตั้งอยู่บนคอให้มันตรง ให้รับรู้ นะนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ถ้าจะดูลมหายใจก็ยกจิตไปไว้ที่ปลายจมูก ให้รู้ใจ มีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายบ้างก็รับรู้นี่ท้องมันพองขึ้นท้องมันยุบลงกายมันนั่งอยู่เนี่ยอย่างนี้ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนถ้ามันไม่ค่อยรู้เราก็ทำขึ้นสักนิดนึงเนื่องจากว่าการทำขึ้นมันจะมีการตั้งใจ อย่างเรากำมือเข้าแบมือออกกระดิกนิ้ว เอาหัวแม่มือชนกันให้มันมารู้มาอยู่ที่มือนี้ก่อน แล้วก็ทำความรู้อยู่กับตัวนะ ทีนี้เมื่อจิตมาอยู่กับตัวอย่างนั้นแล้ว ก็จะพิจารณาตั้งแต่หัวจดเท้าอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้แล้วแต่ว่าจะพิจารณากรรมฐานบทไหน อย่างเมื่อคืนได้พูดให้ฟังแล้ว ถ้าพิจารณาปฏิกูลก็พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมอย่างนี้ห้าอย่างกลับไปกลับมาก่อน เส้นผมอยู่บนหัวนึกไปใช้ใจนึกตามไป ขนอยู่ทั้งตัว ยกเว้นฝ่ามือและฝ่าเท้า นะ เล็บอยู่ที่ปลายเล็บ ทั้งยี่สิบนิ้วเนี่ยที่ มือกับที่เท้าให้ใช้ใจนึกตามไปหลับตาอยู่มันก็นึกได้เพราะจิตของเราอย่างที่บอกแล้วหลับตาเนี่ยมันอยู่ที่เรานึกไปตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นแหละ นะ ฟันก็อยู่ในปากนี่แล้วก็หนังก็หุ้มอยู่ทั้งตัว นี่ก็นึกกลับไปกลับมา อย่างนี้ ทำนองนี้พอนึกกลับไปกลับมาคล่องแล้วอันนี้ก็ของนอกๆแล้ว ผมขนเล็บฟันหนังนี่มันอยู่นอกๆทีนี้พอนึกกลับไปกลับมาคล่องแล้วก็ ให้ลึกลงไปอีกเลยหนังเข้าไปอีกแล้วทีนี้ เลยหนังเข้าไปก็เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต เนี่ยนึกลงไปตามอย่างนี้ทำนองนี้นะ ก็ค่อยๆนึกไป โดยการนึกถึงผมขนเล็บฟันหนังเอาผมมากองไว้เอา ขนมากองไว้เอาเล็บมากองไว้เอาฟันมากองไว้เอาหนังมากองไว้ แล้วดูสิ เนี่ยของเหล่านี้มันเที่ยงไหม มันเป็นตัวเราเป็นของเราไหมมันมารวมกันมันจะเป็นตัวตนไหมเป็นเราเป็นของเราไหม ตอนแรกนึกให้มันได้สติก่อนให้มันวิ่งกลับไปกลับมา พอมันมีสติดีแล้วก็นึกให้มันได้สมาธิให้มันน้อมเข้าไป พอมันมีสมาธิไม่มีนิวรณ์ก็ยกขึ้น ดูเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ดูว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน นี่อย่างนี้ อันนี้พิจารณาแบบปฏิกูลหรือจะพิจารณา ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปจนถึงปลายผมเนี่ยในร่างกายนี้เป็นธาตุก็ได้ ส่วนไหนที่เป็นของแข็งผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเป็นของแข็งตีเศษหนองเลือดเป็นต้นนี่ จัดไว้กลุ่มหนึ่งเป็นน้ำเนี่ยอย่างนี้ จัดเป็นธาตุสี่ส่วนไหนที่ร้อนที่อบอุ่นเป็นไฟส่วนไหนที่เคลื่อนที่ไหวไปมาได้ยืดตึงได้ ยืดหดได้เป็นลม เนี่ยก็กองไว้ เป็นกองกอง พอจัดเป็นกองกองเป็นธาตุธาตุอย่างนี้ มันเหลือคนไหมทีนี้ มันไม่เหลือ แน่อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าวิธีสังเกตวิธีพิจารณาเบื้องต้นยังไม่ต้องสังเกตละเอียดนักเอาจิตมาไว้ที่กายก่อนอันนี้ฝึกเบื้องต้น พออยู่เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ชำแหละกายค่อยๆฝึกไปนี่อย่างนี้นะครับ อีกท่านหนึ่ง กราบเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะตอนนั่งสมาธิจะง่วงมาก มีอาการวูบหลับแล้วสะดุ้งตื่น รู้สึกตัวโยกหน้าโยกหลังอยู่หลายครั้ง ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยค่ะเหมือนสมองมึนๆแต่พออดทนทำไปอย่างที่อาจารย์บอกมันก็ดีขึ้นนะคะ รู้สึกเบาขึ้นมีสติมากขึ้น แต่ก็มีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามา จิตใจไม่อยู่กับกายหลงคิดเพลินไปบางทีก็รู้สึกตัวกลับมาดูกายดูลมแต่ก็สงบไม่ได้นานค่ะอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ แนะนำว่าให้อดทนต่อไปนะ ให้อดทนทำไปแล้วจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อมันถึงเวลา อย่าไปคิดว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ให้เราทำไปเรื่อยๆ ทำไปนะ ทีนี้ตอนที่จิตมันฟุ้งซ่านไม่ค่อยอยู่มันหลงคิดเพลินไป บางครั้งมันรู้บางครั้งมันไม่รู้อันนี้ให้เราช่วยมัน ให้เราตั้งใจทำขึ้นฉะนั้นอันตอนตั้งใจทำขึ้นนี้สำคัญในตอนต้น เนื่องจากว่าจิตของเราเนี่ยมันจะชอบไปอยู่ในสิ่งที่เราตั้งใจทำ นะ เวลามันคิดฟุ้งซ่านอย่าปล่อยมันไปให้เราตั้งใจกำมือแบมือกระดิกนิ้วเนี่ยทำอยู่อย่างนี้ ให้รู้ตัวไว้ถ้ามันไม่ค่อยมาก็กำมือแรงๆหน่อยหยิกตัวเองหน่อย มันคิดปล่อยมันคิดไปก่อนให้รับรู้ว่ามันคิดเราก็นี่กำมือเข้าแบมือออกพลิกไปพลิกมาไว้ลูบมือตัวเองไว้ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวสักหน่อยจิตมันก็จะมาอยู่ที่นี่มันก็จะเลิกคิดได้เนี่ยต้องหัดบ่อยๆทำหลายๆอย่างนะ ทำกำมือเข้าแบมือออกบ้างกระดิกนิ้วบ้างเอาจิตไปไว้ที่ลมหายใจบ้างเดินไปเดินมาบ้าง ยังไงก็ได้ให้มันมาอยู่กับกาย อยู่ไว้แน่อย่าปล่อยมันคิดเพลินไป ถ้าปล่อยมันคิดเพลินไปนี่มันจะเกิดความเคยชินพวกเราชินแบบนั้นมานานแล้วตอนนี้ให้เปลี่ยนใหม่ พอรู้ว่าคิดปุ๊บให้เราลูบมือตัวเองให้มันอยู่ตรงนี้ นะกำมือเข้าแบมือออกไว้ แน่ให้ฝึกไว้มันคิดคิดไปปล่อยมันไปอย่าไปว่ามัน อันนั้นมันไปตามความเคยชินอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยน นะอย่างนี้ ทีนี้ถ้าจะ ทำสบายๆมันก็คิดไปเรื่อยเราก็ตั้งใจทำขึ้น นะอย่างนี้ทำตรงนี้นะครับ อีกท่านหนึ่ง การสวดมนต์ทำวัดเย็นสามารถสวดตอนดึกๆเช่นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนาฬิกาได้หรือไม่ได้นะแต่เขาจะไม่เรียกทำวัดเย็นเขาจะเรียกทำวัดดึก นะ อันตอนนั้นน่ะทำวัดดึกทำวัดดึกๆหน่อยจริงๆดึกกว่านั้นก็ทำได้ตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมาทำได้เหมือนกันแหละ ทำได้ทุกทีนั่นแหละ ฉะนั้นความดีอย่าไปเลือกเวลาเลยทำได้ทุกทีไป เดี๋ยวจะมามีปัญหาอีกว่าเดี๋ยวขึ้นรถเมล์เนี่ยมันสายแล้วจะทำวัดเช้าได้ไหมอีก นะตอนนั้นไม่ได้ทำวัดเช้าแล้วทำวัดสายๆหน่อยแล้วอย่างนั้นนะ ฉะนั้น นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยนึกเวลาไหนก็นึกได้เลย นึกตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกไปเลย นะโมตัสสะอิติปิโสภควาก็นึกเลยอย่าปล่อยมันเที่ยวไปตามความเคยชินนึกได้เมื่อไหร่ก็นึกก่อน โดยเฉพาะท่านไหนที่นั่ง แล้วก็ง่วงนอนทำยังไงก็ไม่หายสักทีโอ๊ยพยายามแล้วอะไรแล้ว นั่นแหละ นะพึ่งพระไว้ก่อนก็ได้นะ ถ้ามันง่วงนักก็ลุกขึ้นมา เดินท่องอิติปิโสสักสิบรอบเนี่ยกลับไปกลับมา อ่าแล้วก็ทำสมาธิฝึกสติต่อไปเนี่ยอย่างนี้ สวดมนต์เนี่ยสวดตอนไหนก็ได้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เนี่ยทำตอนไหนก็ได้ ตอนดึกก็นึกได้แต่ไม่ได้นึกเพราะว่ากลัวผีนะ บางคนกลัวผีนะถึงคุณของพระพุทธเจ้าให้จิตของเราไปเคล้าคลึงอยู่กับอิติปิโสภควาอรหังอย่าให้มันไปเคล้าคลึงอยู่กับเรื่องโลกโลกเพราะว่าจิตเนี่ยมันไปตามความเคยชินมันไปอยู่กับเรื่องอะไรมากมันก็จะนึกเรื่องนั้นมากฉะนั้นอย่าปล่อยไป เรื่องโลกเรื่องชาวบ้านเรื่องหาเงินเรื่องคนโน้นคนนี้ถ้าไปทำอย่างนั้นมันจะชิน นะให้ไป อยู่กับ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธไว้แบบที่พวกเรามาสวดกันนี้ดีมากนะให้มาทำไว้นะทีนี้นอกจากสวดอย่างนี้แล้วนึกได้เมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น เนี่ยดีอย่างนี้ หรือแม้เดินจงกรมอยู่เนี่ยก่อนเดินจงกรมก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เพราะบางท่านเนี่ยเดินไปแป๊บเดียวก็โอ้ยเซ็งแล้วอยากเลิกแล้วเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเอาละ จะเดินถวายพระพุทธเจ้าจะเป็นจะตายก็จะถวายแล้วเนี่ย ถวายชีวิตถวายอัตภาพไปเลยเนี่ยสวดอิติปิโสสักสามเที่ยวก่อนแล้วก็เดินอย่างนี้ก็ได้ นะ ข้อที่สองการถวายสังฆทานต้องแยกว่าทำให้คนตายหรือทำให้คนเป็นทำรวมๆพร้อมกันทีเดียวได้หรือไม่ชุดเดียวทั้งผู้ล่วงลับและผู้มีชีวิตอยู่ เวลาถวายสังฆทานต้องนึกถึงพระก่อนไม่ใช่ไปนึกถึงคนเป็นหรือคนตายอะไรนึกถึงแต่ผีบางคนเวลาจะไปถวายอาหารพระนึกถึงแต่ผีอย่างนี้ให้นึกถึงพระก่อนพระที่ท่านจะฉันน่ะว่าท่านฉันอะไรหรือควรรับอะไรมากกว่าเวลาจะเอาไปอะไรไปถวายท่านดูท่านก่อนว่าท่านต้องการอะไรไม่ใช่นึกถึงแต่ผี ผีอยากกินส้มตำก็ถวายส้มตำหลวงตาทานฉันหรือเปล่าต้องนึกก่อนนะ ฉะนั้นเวลาถวายอะไรเนี่ยให้นึกถึงพระก่อนนึกถึงผู้รับนั่นแหละ ให้เป็นคนมีปัญญา จะถวายสังฆทานก็ไม่ใช่ ถังมีอะไรก็ยกไปถวายหมดไม่ใช่อย่างนั้นต้องมีปัญญา ต้องไปสืบดูก่อนพระเนี่ยท่านขาดอะไร นี่ถ้าดูอย่างนี้เราจะมีปัญญาเยอะและบุญจะได้เยอะ นะใช้ความเพียรหน่อย พวกเราโดยส่วนใหญ่เอาแต่ง่ายๆไว้ก่อน บางทีก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับก็ แหมผู้ล่วงลับชอบอะไรก็จะซื้ออันนั้นแหละไปถวายพระอย่างนี้มันง่ายไป มันง่ายเกินไปต้องดูพระก่อนนะจะเอาเครื่องสังฆทานไปถวายพระเนี่ยก็ต้องดูที่วัดเนี่ยท่านขาดอะไรบ้าง ท่านอาจจะขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้เครื่องใช้หรืออะไรก็จิปาถะโดยส่วนใหญ่ก็ทั่วๆไปนะก็เลือกอันดีๆเช่น เครื่องใช้ทั่วไปที่พระท่านใช้เป็นประจำมีดโกน สบู่ยาสีฟันอะไรต่อมีอะไรต้องไปดูด้วยนะว่าขาดไหมบางวัดเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วพวกเราเวลาถวายสังฆทานก็ถวายอันเดิมๆไง สบู่ยาสีฟันทั้งนั้นเต็มวัดไปหมดแล้วอย่างนี้มันก็ เรียกว่าถวายแบบไม่มีปัญญามันก็มีประโยชน์อยู่ได้บุญอยู่แต่ว่าบุญน้อยเพราะว่าไม่มีความเพียรไม่ใช้ปัญญา นะ ฉะนั้นถวายสังฆทานเบื้องต้นให้ดูพระก่อน พอถวายพระดูพระเรียบร้อยแล้วจิตใจของเราเป็นบุญดีงามเอาบุญอันเนี้ย อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยฉันตีกับพระมานะให้เขาอุทิศส่วนกุศล ไม่ใช่เอาสังฆทานเนี่ยไปอุทิศนะเอาบุญเนี่ยอุทิศบุญมันเกิดกับจิตนะ เนี่ยเอาบุญอุทิศฉะนั้นบุญทำไงจะเกิดได้เยอะ ก็ต้องเป็นคนฉลาดในการทำบุญ นะเวลาถวายสังฆทานให้ดูพระ ดูถามพระคุณเจ้าให้เรียบร้อยหาข้อมูลให้ดีทุกวันนี้เราก็มีอินเทอร์เน็ตง่าย นะดูว่า โดยส่วนใหญ่พระท่าน ขาดอะไร ที่วัด ต่างๆเนี่ยท่านขาดอะไรควรถวายอะไรเป็นพิเศษ เราก็ ซื้อสิ่งนั้นๆให้ดีๆไปถวายท่านอย่างนี้ พอถวายแล้วจิตใจเป็นกุศลเนี่ยเป็นบุญเนี่ยเอาบุญเนี่ยอุทิศส่วนกุศลอย่างนี้นะครับ บุญเนี่ยอุทิศไปเนี่ยก็ดีทั้งนั้นบอกใครก็ได้ ฉะนั้น จะอุทิศให้คนตายก็เอาบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยอุทิศให้ นะให้กี่คนก็ได้หรือสัตว์ทุกหมู่เหล่าก็ได้ ถ้าจะบอกแก่คนเป็นก็เอาบุญนี่แหละบอกเขาว่าฉันไปทำบุญมานะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง จากประสบการณ์มีญาติที่ปฏิบัติธรรม แล้วเหตุใดจึงดูไม่ค่อยมีความสุขและพูดกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นะอันนี้ที่เขาดูไม่ค่อยมีความสุขก็เพราะเขาไม่ค่อยมีความสุขนั่นแหละนะที่เขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องกับก็เพราะว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องมันเป็นเขาเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมหรอก การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็เป็นของดีแต่คนที่มาเกี่ยวข้องกับของดีเนี่ยมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีมันเป็นอย่างนั้นแหละเป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าเข้ามาวัดเข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วทุกคนจะดีหมด มันไม่เกี่ยวกับวัดไม่เกี่ยวกับคนนั้นมันเป็นธรรมดา ท่านต้องรู้จักแยกแยะ นะเหมือนท่านทั้งหลายที่มาในยุวพุทธิกสมาคมมาคอร์สอาจารย์สุภีเนี่ยนะ พอ เข้ามาปฏิบัติแล้ว บางท่านก็ตั้งใจปฏิบัติบางท่านไม่ตั้งใจ นะพอกลับออกไปก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งเนี่ย พูดกับคนอื่นรู้เรื่องทั้งพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องทั้งดูมีความสุขทั้งดูไม่ค่อยมีความสุขนั่นแหละมันก็เป็นคนนั้นไปนะเป็นคนนั้น ฉะนั้นถ้าดีก็เป็นดีของคนนั้น ไม่ดีก็เป็นไม่ดีของคนนั้นเราต้องแยกแยะออก บางคนไม่แยกแยะนะ บอกว่าโอ้ยนี่เข้าวัด แล้วทำไมยังเลวอยู่เลยอย่างนี้ เป็นเพราะเข้าวัดนี่แหละถึงยังเลวอยู่แหมอย่างนี้คลุมมากเกินไปนะ ถ้าคนจะเลวนี่นะก็เป็นเพราะความเลวของเขานั่นแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับเข้าวัดหรอก เข้าวัดน่ะมันเป็นของดีถูกต้องแล้วเพราะมีเหตุให้เกิดความดีเยอะแยะแต่คนนั้นเขาไม่รับเองอันนั้น ทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นของดีถ้าทำอย่างถูกต้อง แต่ท่านนี้บอกว่าจากที่มีประสบการณ์มานี่นะ ญาติไปปฏิบัติธรรมแล้วโอ้โหดูเขาไม่ค่อยมีความสุขเลยเครียด แล้วก็พูดกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็อาจจะเป็นที่เขานั่นแหละปฏิบัติผิดมาหรือไปรับอะไรผิดผิดมาจะโทษนั้นโทษนี้ไม่ได้ต้องไปสืบรายละเอียดดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ นะอย่างนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เรียนถามว่าการถวายสังฆทานผ้าไตร พระพุทธรูปที่เป็นของเวียนที่มีอยู่ตามวัดทั่วไปกับการถวายสังฆทานผ้าไตรที่ซื้อมาเองอานิสงส์ต่างกันไหมคะ หรือขึ้นอยู่กับการวางจิตของเรา ขึ้นอยู่กับจิตแล้วก็คุณธรรมต่างๆที่เกิดประกอบกับจิตนะครับ ก็คือถ้าเราทำอย่างคนมีปัญญา ทำด้วยความรู้ค่อยๆหาดูความเหมาะสมแล้วก็ ถวายอย่างนี้บุญก็จะเยอะเนื่องจากมีความเพียรมาด้วยมีปัญญามาพิจารณาด้วย แต่ถ้าไปเอาของเวียนตามวัดปกติก็เอ้าเขาถวายอย่างนี้ก็ถวายตามๆกันไป เนี่ยการใช้ปัญญาก็จะน้อยลงข้อพิจารณาก็น้อยลงความเพียรก็น้อยลง บุญที่เกิดขึ้นก็น้อยลงไปตามส่วนนะ ฉะนั้นบุญบุญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ถังเหลืองหรืออะไรดังนั้นหรอกมันอยู่ที่จิตใจของเรา ว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความรู้มีความเพียรมีการพิจารณาอะไรมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ต่อผู้อื่นไหมอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมมีไหมถ้าใช้เยอะปัญญาก็เยอะถ้าใช้น้อยปัญญาก็น้อย ส่วนใหญ่พวกเราอยากได้บุญไม่อยากคิดอะไรทั้งสิ้นก็เลยได้บุญน้อยมากเพราะ ไม่อยากคิดอะไรทั้งสิ้นบอกมาเถอะแบบไหนจะได้บุญบอกมาเลย ก็เดินไปนั่นแหละกล่องบุญอยู่ตรงนั้น ถวายเลย <laughs> ก็เลยได้บุญกันน้อยมากเพราะไม่รู้จักเหตุผลอะไรเลยนะอย่างนี้ฉะนั้นถ้าคนที่มีปัญญารู้จักเหตุผลเยอะบุญก็จะเยอะคำว่าบุญก็คือเครื่องชำระจิต ชำระจิตได้ดีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการไปซื้อของเวียนตามวัดนี้ก็ได้บุญบ้างนะเพราะอย่างน้อยเราก็มีจิตใจบริจาคอยู่ก็ได้บุญนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้อยเนื่องจากว่าความเพียรการรู้จักพิจารณาอะไรต่อมีอะไรต่างๆเหตุผลก็ ไม่ค่อยมีนะอย่างนี้นะครับ ที่โดยส่วนใหญ่ที่ทางวัดท่านเอามาเวียนกันโดยทั่วไปเนี่ยก็ชัดๆอยู่แล้วท่านไม่ได้ต้องการถังอะไรพวกนั้นท่านต้องการเงินอะไรต่างๆอาจจะไปเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงหรือว่าปฏิสังขรณ์วัดมากกว่า ฉะนั้นแทนที่เราจะไปถวายอย่างเดิมเราก็ไปถามท่านว่ามีอะไรที่เราจะช่วยบริจาคได้บ้างเช่นค่าน้ำค่าไฟกล่องไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้น ปกติที่ท่านให้เวียนก็เพราะว่าจริงๆก็คือต้องการให้เอาเงินไปหยอดแล้วก็เอาถังมาแล้วก็ถวายแล้วก็เอามาเวียนเอาคนหนึ่งไปหยอด ท่านน่าจะต้องการเงิน ต้องการ เงินเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าปฏิสังขรณ์วัดหรืออะไรต่างๆมากกว่าเนี่ยถ้าเป็นคนมีปัญญารู้จักคิดรู้จักพิจารณาเขาจะได้บุญเยอะ แต่พวกเราโดยทั่วไปเอาแล้วหยอดตู้ได้ถังมาอันนึงก็เอาพระก็ต้องมาวนอยู่นั่นแหละอย่างนี้นะก็ทำเป็นพิธีกรรมกันไปนี่ก็ได้บุญเหมือนกันแต่น้อยมากเลยเพราะว่า เหตุผลมันไม่มีนะ ฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าทำสักแต่ว่าตามๆกันไปให้เป็นคนมีเหตุผล ให้เป็นคนรู้จัก นะอย่างนี้นะครับ เอาละผมบรรยายก็คงพอสมควรนะครับ นะต่อไปจะได้ ออกกำลังกายเต้นไปเต้นมานะฟังธรรมนี่จะรู้สึกง่วงๆสักนิดนึงแต่ว่าตอนเต้นนี่คงจะจะเลิกง่วงแล้วนะจะได้ออกกำลังกายกันนะ เอาละสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ